สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเด็กหยีนะคะ ก็อยู่ที่ทางไกลนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย EP 3 อีกแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นใครบ้างพอดู EP 3 จะดูว่าชมไหนบ้างกับเรื่องราวที่ว่า PR กับเรื่องว่าเรื่องราวเป็นต่างๆจะว่าเป็นทั้งมหาวิทยาลัยรัฐบาลและมหาวิทยาลัยเอกชน แล้วก็คือจะบอกว่าเป็น ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวสถานะสถาบันนักศึกษา ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก แต่ว่ามันจะเป็นคนไทยบ้างหลายคนก็สงสัยเพราะว่า เอ๊ะทำไมเราก็คือบอกว่าถามบอกว่า ด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็จะเป็นพูดกับยาไปดูกันเลยค่ะเอาละจะเป็นอย่างไร แต่เรื่องว่าข้อแม้จริงแล้วก็คือ ดูฉันด้วยว่าจะเป็นใครบ้างคนดูว่าจะเป็นของท่านนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เรื่องราวต่างๆจะบอกว่า ทำผมก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ไป ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวส่วนไหนบ้างก็ คือ แต่ว่าของเขาแล้วก็เป็นยังไงแต่เรื่องว่าโครงการแล้วก็ธนีใต้นะคะ ก็แต่ว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่า คือจะบอกว่ามีวิธีได้บ้าง เจอนะคะก็ ถ้าใส่แว่นมานะคะ ก็แต่ว่าถ้าของเราเป็น EP ใดบ้างก็แต่ว่าเป็นชื่อเราเลยนะคะ ก็คือหลักฐานแต่ว่าเกี่ยวกับนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเราจะ สมัครเรียนคณะไหนบ้างนะคะ ก็คือว่าปี 2 และปี 4 แล้วก็แต่ว่าไหนบ้างโดย แล้วก็จะเป็นของเราที่นั้นว่าเอาเรา เกิดเหตุการณ์นะคะ ก็คือบอกว่าระดับแรกก็คือระดับมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะค่าเทอมประมาณก็แพงประมาณสัก40,000 กว่าบาทเองนะคะ ก็ที่ว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพเองนะคะ ก็มีคณะอะไรบ้างทุกสาขาทุกคณะอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นของเรื่องราวต่างๆที่มีเรื่องตัดขอให้เสร็จด้วยนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับระดับมหาวิทยาลัยด้วยอีกเสร็จแล้วตอนนั้นนี้นะคะ ต่อไปมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนะคะประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ก็และที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็มหาวิทยาลัย รังสิตนะคะ ก็ ไม่ถึงเข้ามาก็แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันนักศึกษาก็ คือว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาดูชัวร์ว่ามาเป็นเรื่องไปไม่ได้เลย แต่ว่า อย่างนั้นด้วยนะคะ ก็จะคือเราการศึกษาแต่เรื่องที่ฉันนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ หน้าตาก็ดีผมก็ผมด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องทำคือเก็บไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวสุดจิตด้วยนะคะ ก็คือทุกคนน่าจะว่าถ้าของเราจะเป็นเช่นการปลูกการเรียน การศึกษาการเรียนรู้นะคะ ก็แต่ว่าเป็นหาด้านประสบการณ์ คือชีวิตตัวหนูนั่นเองนะคะ ก็คือตัวหนูจะเป็นว่าตัวหนูจะเป็นฝ่ายบ้างคนขอบคุณที่การนะคะ ก็ทางไม่ไหลกับรายการนี้นะคะ ก็จะว่าเป็นเรื่องราวของสุพรรณด้วยนะคะ ก็สุพรรณศาสตร์จะเป็นไปได้นะคะ ต่อไปอาจจะเป็นเรื่องราวของการเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จะเป็นเรื่องศึกษาการรู้จะเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็สื่อข้อมูลต่างๆ ก็น่าจะจากเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยได้นะคะ ก็แต่นั้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นส่วนสาธารณะไหนบ้างก็คือการข้อมูลสื่อสารความวิชาการหลักรู้ จะเป็นเรื่องง่ายๆกับว่าบ้างก็จะว่าเป็นเรื่องของเขาก็เรื่องของเธอ จะแปลว่าเป็นเกี่ยวกับประดับสิ่งก็จะเป็น1 2 3ประมาณหมื่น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 แล้วจะเป็นหน้าหมื่นหมื่นกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะในสื่อสารคอมพิวเตอร์ แต่เรื่องว่าสื่ออย่างไรแต่วันว่าวันที่ไหนบ้างนะคะของเกี่ยวกับวันสถานการณ์แล้วก็เพราะว่าจะเป็นอย่างไรวันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นวันแรกสำคัญของเรานะคะ ต่อไปเราจะเป็นเพลงเกี่ยวกับศิลปินลูกทุ่งและนักร้องลูกทุ่งก็จะบอกว่ามีชื่อเพลงลูกทุ่งอะไรชื่อเพลงลูกทุ่งดังๆนะคะจะเป็นศิลปินลูกทุ่งประมาณ หมื่นกว่าคนแล้วก็หมื่นชีวิตเลย แล้วก็ว่าเป็นลูกทุ่งไปแต่หนักว่าคือจะบอกเพลงลูกทุ่งต่างๆจะบอกว่าคือประสบการณ์ในของตัวหนูได้นะคะหนูอยากใฝ่ฝันหนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็ลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งประมาณตั้งแต่อายุประมาณ3 ขวบนะคะคือไปเลยนะคะ3 ขวบก็ เพลงลูกทุ่งร้องดีดีแต่ไม่ได้เข้าประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ ก็เพลงลูกทุ่งไหนบ้าง นะคะก็คือสลับนี้นะคะ คือ จะบอกว่าการเพลงลูกทุ่งแนวคิดแนวศึกษาทักษะการภาษาต่างๆ แล้วก็ร้องเพลงพ่อเสียงเสน่ห์เสียงไพเราะเสียงหวานเสียงอ้อเสียงดี แล้วก็เสียง อะไรทุกอย่างนะคะแล้วก็จะเป็น เสียงนักร้องเสียงลูกทุ่งแล้วก็จะว่าเป็นของเขาเป็นของเธอ แต่ว่ามันเป็นของเขาจะเป็นอย่างไร แต่ว่าถ้าเป็น เขา แต่ว่าจะเป็น นะคะก็เพลงลูกทุ่งต่างๆก็แต่ว่า เพราะว่าของเขานะคะเนี่ยนะคะก็แต่ว่า เพลงลูกทุ่งไหนบ้างมากที่สุดก็คือลูกทุ่งไหนบ้างก็จะเป็นลูกทุ่งเพลงนางจิพิจานะคะ ก็จะว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งของไทยแล้วก็วันนี้ชมรายการเพลงลูกทุ่งบันเทิงวาไรตี้นะคะเองนะคะก็มาปีสมัยก่อนยุค90นะคะก็คือจะบอกว่ายุค90ไหนบ้างค่ะว่า อันนี้ค่ะจะฝากด้วยนะคะให้กำลังใจกับทุกคนด้วยนะคะก็จะเป็นใครชอบศิลปินลูกทุ่งในที่มีชื่อชอบมาตามฟังทางนี้นะคะที่ช่องหนูได้เลยช่องเดมีนะคะเดี๋ยวสักหนึ่งช่องเลยแต่ว่าหนึ่งช่องแปลว่าช่องลูกทุ่ง ว่าจะ ด้วยนะคะก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรก็ว่านะคะ จะเป็นเรื่องว่าจะเป็นลูกทุ่งของเขาลูกทุ่งแท้ลูกทุ่งไทยนะคะก็ จะว่า เอาละค่ะต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีหนูสาวข้ามมหาวิทยาลัยนะคะจะเป็น จะ เรื่องว่าไหนบ้างที่มหาวิทยาลัยนกรุงเทพนะคะคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิชาวิทยุได้โทรและโทรทัศน์ได้เองนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต่างๆจะบอกว่ามีสื่อข้อต่างๆแต่ว่าใฝ่ฝันหนูอยากเป็นอาชีพนะคะเป็นพิธีกรได้จัดรายการวิทยุนะคะก็จะว่าเรื่องอะไรบ้างสงสัยใครพอด้วยนะคะจะเป็นสอบถามคำนะคะก็จะว่าเป็นการเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้พอเป็นอย่างนี้ฝากไว้เท่าสลับช่วงหนูได้นะคะให้กำลังใจนะคะก็จะว่าเป็นเหตุดีนะคะที่ต่างๆก็จะว่า รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในเรื่องเกี่ยวกับลุงกับเรื่องของภาคของเราที่นั้นด้วยคือบอกว่ามันตาร่างกายแต่เรื่องว่ามุ่งสักกับมงคลแล้วก็แปลว่าเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะคะก็ช่วยกัน ด้วยนะคะ เอาละค่ะว่าจะเป็นของเขาก็เป็นอย่างไรถ้าบอกว่าของเราสาแต่ว่าที่บุคลิกภาพของเราถึงไทยนะคะก็แต่ว่ามีการฝึกด้วยแล้วก็ทักทายแต่เรื่องว่ายังคิดเลยนะคะว่าแต่เรื่องของเขาก็ อะไรอีกเนี่ยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องหนูนะคะให้กำลังใจนะคะต่อไปพรุ่งนี้ต่อไปอาจจะแปลว่าของเขาแล้วก็ วันจันทร์นะคะจะเป็น EP 4เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเหมือนเดิมนะคะ EP 4นะคะก็ขอบคุณฝากไว้เท่ากำลังใจนะคะชอบแต่ที่ว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่ช่องหนูนะคะพี่เดีย